ครับเนี่ยอาจารย์อ่อนลองมองดูว่าทรงอะไร ถึงจะเขากันหนา
อันนี้ ตามตามเจ้าของเดิมนี่เขาจะตัดเป็นรองทรงธรรมดา
ครับ
แต่เขาจะบอกว่าเอารองทรงซอยเส้าหูก็ได้รองทรงซอยกันเล็มก็ได้รองทรงสูงก็ได้ แต่ว่าจะเอาแบบไหนเอาแบบเดิมใช่ไหม
อืม
เอาสั้นๆหน่อยมันก็จะเอานั่นก็ได้มันอยากยาวดี
อ่าเห็นไหมครับเอาสั้นๆเหมือนเขาพูดมาอย่างนี้เราก็
อืม
อ่าอาจารย์อ่อนก็จะต้อง
จินตนาการไปเลยว่าเปิดข้างรองทรง
อืม อืมเปิดข้าง
เปิดข้างรองทรงอ่าใช้อะไรทีนี้
ครับ ใช้ปัตเตอร์เลียนเบอร์สามเบอร์สอง
อืม
ใช้เบอร์ไหนแน่นอน
ได้หมด เบอร์สองแน่นอน
เบอร์สองเนาะเบอร์สองอ่า
ครับ ถ้าเบอร์สามกับเบอร์สองใกล้เคียงกัน
เบอร์สามนี่คืออาจจะเหลือเยอะหน่อยใช้เบอร์สองโอเคครับลุย
ยาวนิดหน่อยดูนะครับ เบอร์สองลุย คือนี่คือไถ
โอ้มาจากไหนหน่อยเนาะว่า
ไถ เขาเรียกเปิดข้างรองทรง
ครับ
ดูนะครับ แบบ คนตัดเขาบอกว่าเอาแบบช่างว่ะ
แบบช่าง
แบบช่างก็เปิดข้างรองทรง
อืม
เปิดกลางรองทรง
ถูกไหมครับ
อืมเอาสั่นหน่อยๆเอาสั่น
ไปแค่ไหนครับด้านบนเนี่ย
ด้านบนก็อยู่ในราวริมของหน้าผากตรงส่วนสุดอ่าริมริมหน้าผากก็คือมุมของหน้าผากตรงนี้
ริมหน้าผากเนาะ ถ้าเกิดบางคนหน้าผากสูงเกินไปอ่ะ
ถ้าหน้าผากสูงเราก็เอาตรงส่วนโค้งของ
ก็ย้อนลงมานิดนึงส่วนโค้งเนาะเผื่อเอาไว้
อ่าย้อยลงมาส่วนโค้งครับเผื่อไว้นี่ดูนะครับเปิดข้าง
ไม่ต้องตามหลานมากันเลยดอกคนนี้
อ่ามีต้องสามล้านดูตอนนี้
ครับ
<laughs> เดี๋ยวว่าหลานจะตามอีก
เดี๋ยวโทษนะครับหยอดน้ำมันอย่างนี้ครับถ้ามันไม่เดินใส่หวีแล้วไม่เดินต้องหยอดน้ำมัน
ครับหยอดน้ำมัน แล้วจะไหลใส่หัวแขกไหม
ไม่ไม่ไหลไม่ไหล ถ้าขาดน้ำมันจะตัดไม่เข้าดูนะครับเพราะผมคนนี้อาจจะไม่สระมาสองวัน
ครับ
แต่เราก็ไม่ว่ารู้อีกครับ
อ๋อรู้ด้วย รู้เลยว่าไม่ได้สระสองวัน
อ่า แล้วผมนี่ก็ยาวมาประมาณสี่เดือน
แล้วผมนี่อย่างนี้เขาเรียกผมอะไรผมหยิกหรือผมอะไร
ครับผม เขาเรียกผมหยิกขอด
หยิกขอดเนาะ
ครับหยิกขอด
จะตัดยากนิดนึงจะแข็งใช่ไหมครับอย่างนี้ผมหนาด้วยนะแข็ง
ตัดยากต้องใช้เบอร์สองเปิดข้างอย่างเดียว
ครับ
ใช้เบอร์สองเปิดข้างอย่างเดียวเห็นไหมครับ
บอกบอกให้ลูกศิษย์ลูกหาที่ฝึกใหม่ด้วยครับ
ลูกศิษย์ลูกหาที่ฝึกใหม่ก็คือด้านล่างเนี่ยเอาเบอร์หนึ่ง
ครับ
ด้านด้าน ด้านจากบนคิ้วมารอบหัวนี่เอาเบอร์สอง
เบอร์สองด้านบนนะครับ
สรุปนะครับดูด้านหลัง
ตอนนี้ก็ใช้เบอร์สองไปก่อน
ด้านหลังนี่ ด้านหลังนี่ก็เบอร์สองแต่ว่าเขาจะเอามาเป็นรองทรงเราก็คว่ำหน้ามันลง
ครับ ครับ
เมื่อกี้นี่หงายหน้ามันขึ้นเนาะ
ครับ
อันนี้คว่ำหน้ามันลง คว่ำหน้าลงมาไถถึงคอเสื้อเลย นี่โดยใช้เบอร์สองนะครับ
ครับ
เพราะผมอยากโศกนี่ถ้าไปมัวแต่ใช้กรรไกรหรือมัวแต่ไปใช้อย่างอื่นนะมันไม่ทันกินหรอก
ครับ
ต้องใช้หวีที่มันสวมมากับฟันนี่สวมคว่ำคว่ำหน้าลงมาถูไปเลยด่างลายไม่ใช่หัวเราหัวหุ่น
ครับ ครับ
แต่มันไม่ด่างหรอกครับดูนะครับเนี่ย
ครับ
จากผมที่มันหยองหยิกอย่างเงี้ยเราขยำขยำดูเราเอาเบอร์สองจิกลงไปหลับตาตัดก็ได้ดูนะครับ
ครับ ครับ
อันนี้เราถ้าไม่แน่จริงเราก็ออกไปไม่ได้ว่าของดีมันมีอยู่กับฟันเบอร์สองเนี่ย
ครับ
เราสวมลงแล้วจิกติดหนังศีรษะแล้วดึงลงมาถึงคอเสื้อเนี่ย
ครับ
สวมลงดึงหนังลงมาถึงคอเสื้อสวมลงเราจะหลับตาตัดก็ได้ดูนะครับ
อันนี้ง่ายมากเลยนะครับสำหรับคนหัดใหม่นี่คือจะง่ายมากเลยนะครับ
มันง่ายเลยครับเนี่ย ครับอันนี้ง่ายมากเลยเห็นไหมครับ
ครับ
เราไม่ต้องใช้หวีแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรเลยแหละนี่ดูนะครับว่ามันเป็นทรงแล้วดู ด้านข้างก็เหมือนกันเอาฟัน
อันนี้เป็นช่วงที่อาจารย์อ้อนกันงาสอนลูกศิษย์นะครับไม่ใช่โม้นะครับไม่ได้โม้
คว่ำลง ครับสอนเทคนิค สอนเทคนิคสอนเทคนิคสอนเทคนิค
ครับ
ทีนี้เรามาดูด้านข้างกลับทาง
ครับ
ใช้เบอร์สองไถขึ้น
ครับ
เมื่อกี้กลับทางใช้เบอร์สองไถลง
ครับ
กลับทางไถเบอร์สองไถขึ้นแล้วมันก็จะเป็นเปิดข้างหลังรองทรงต่ำหลังรองทรงสูงอะไรก็แล้วแต่
ครับ ครับ
นี่ครับคือวิธีตัดที่ง่ายที่สุด และก็เอาไปใช้ได้โดยไม่ต้องไปกลัวว่ามันจะด่างจะลาย
เรียกอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าสวนทาง
เออสวนทาง
สวนทางนะ
สวนทางนี่
พอเราจะดูผมของบางคนใส่หมวกมาแล้วก็ผมจะดีดลงล่างใช่ไหมเราก็สวนทางไป
ครับ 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 เราสวนทางลงปึ๊บนี่
ครับสวนทางลงสวนทางขึ้น
เออสวนทางลงสวนทางขึ้นทีนี้พอเราได้ได้แบบไดอะแกรมดูนะครับ
ครับ
ดูในแบบ
นายแบบจะเวียนหัวไหมครับอย่างนี้
ตรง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 นี้ก็สวนทางลงนิดนึงเพราะว่ามันมันยาวไป
ครับ
เพราะว่าข้างนู้นเราสวนแล้วใช่ไหม
ครับ
อันนี้สวนทางลงนิดนึง มันก็จะเข้าทรงเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
อันนี้สวนอะไรครับสวนจตุจักรหรือเปล่าครับ
เอาดูดู อันนี้สวนสนาม
สวนสนามเอาสวนสนาม
ทีนี้ดูผมผมยังไม่ตัดกับผมที่ตัดแล้ว
ครับ ครับ
ต่างกันยังไง
ครับ
ทีนี้เราก็ถอดเบอร์สองออก
ครับ
แล้วเอาเบอร์หนึ่งใส่เก็บมุมนิดนึงเป็นเปิดข้างรองทรง
เก็บมุมเลยนะครับตอนนี้
ดูนะครับ
เป็นเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่ง
หางคิ้วหางคิ้วใบหูเปลี่ยนเบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งเก็บนิดเดียวอย่างนี้เป็นรองทรงแล้วเห็นไหมครับ แล้วเราก็มาเอาหวีเก็บซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ความดีไม่ดีมันตกแต่งอีกทีหนึ่ง เอาสมมติว่าดูข้างนี้แล้วเสร็จมาดูข้างนี้บ้าง
ครับ
นี่ก็เหมือนกันดูนะครับ นี่ก็เอาเบอร์หนึ่งค่อยๆตัดอย่างนี้ช้าๆให้ดู ถามว่าอาจารย์ทำไมถึงเก่งเหตุที่เก่งก็เพราะว่าลองทำดูถ้าไม่ลองทำดูแล้วมันจะ
ไม่ลองไม่รู้
มันจะไปรู้ได้ยังไงถา
ไม่ลอง้ไม่เป็น
เราดูแต่ใน YouTube แล้วไม่คิดจะแต่งงานแล้วลูกมันจะมายังไงอ่าอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะครับ
ประกัดทำไมมันท้องได้แล้วครับ
เหตุผลเพราะมันอยู่ในหนองเดียวกัน
กัดกันได้
เหตุผลมันอยู่ในหนองเดียวกัน
เออใช่ครับอยู่หนองเดียวกัน
ครับ
ถ้าอยู่กันคนละขวดโหลนี่ล่ะ
คนละหนองมันคงไม่ได้ครับไม่ได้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 
คงไม่ได้นะครับ
โอ้ปลามาทองก่อนตัว
อันนี้ไม่ได้พูดเรื่องนั้นนะครับก็
อ้าวปลาก็อาจจะท้องก่อนก็ได้แล้วก็เอามาจ้องกันอยู่ในโหลมันก็เลยท้องมีไข่
อันนี้เป็นเหตุผลเหตุผล
ใช่ไหมล่ะเหตุผลที่ดีครับผม
ให้เป็นเหตุผลที่ดีครับ
ปลามาทองก่อน
เอาละครับทีนี้วิธีการตัดแบบนี้เสร็จแล้วทีนี้มาดูข้างหลัง
ต้องแต่งต้องแต่งครับแต่ง
ข้างหลังเนี่ย ข้างหลังนี่เราจะทำยังไงดู กึ่งกลางใบหูรองทรงกลางกึ่งกลางใบหูจำไว้ นี่
กึ่งกลางใบหูนะครับ
นี่กึ่งกลางใบหู
ใช้เบอร์หนึ่งอยู่นะครับ
เบอร์หนึ่งอยู่กึ่งกลางใบหู กึ่งกลางใบหู กึ่งกลางใบหูเพราะเหตุผลเรามองจากตรงนี้กับตรงนี้มันก็เท่ากัน
ครับ ครับ
กึ่งกลางใบหู กึ่งกลางใบหูสำหรับคนใหม่นะ แต่สำหรับคนเก่าเนี่ยเขาไม่ใช้เราไอ้เบอร์หนึ่งเบอร์สองเขาใช้หวีล้วนๆเลยครับ
ครับอันนี้
อันนี้สำหรับคนที่ไม่เข้าใจ
เราจะให้ ให้ลูกศิษย์ลูกหาดูแล้วก็จะง่ายด้วยครับง่าย
ครับมันจะง่ายด้วยครับนี่ครับ
เป็นการง่ายในคนที่
ครับนี่
หัดใหม่ตัดใหม่จะได้ไม่พลาด
ครับเอาเบอร์หนึ่งเนี่ยมันไม่พลาดเรื่องหวี
ครับ
นี่กึ่งกลางกึ่งกลางใบหูก็ฝั่งนี้มาฝั่งนี้ก็อันเดียวกัน
ทีนี้ก็ตกแต่งแล้วเนาะทีนี้ก็แต่ง
ทีนี้ก็ตกแต่งครับขอโทษครับเดี๋ยวจะตกแต่งให้ดูนิดนึง
ก็แต่ง แต่งใช้อะไรนะครับ
ใช้หวีโต้
กรรไกร อ๋อใช้หวีโต้นะครับลบเหลี่ยมนะครับ
ดูนะครับโทษนะครับอืม ตกแต่งด้านหลังนี่ใช้หวีโต้คือเสยขึ้นให้ขอบมันหายแค่นั้นแหละ
ครับ ครับ
ดูนะครับดูนะครับนี่ วางหวีเฉียงสี่สิบห้าองศาตัดกับหัวแต่ฟันหวีหงายสามสิบห้าองศาโดยให้สันหวีแนบกับส่วนที่สั้น
ครับ
ดูนะครับ
นี่เป็นสูตรเลยนะครับเนี่ย
เป็นสูตรเลยเอาสันหวีแนบกับส่วนที่สั้นให้ฟันหวีหงายสามสิบ
บอกหลายคลิปแล้วนะครับแต่ผมก็จำไม่ได้สักที
เอาลองทำดูจะรู้เอง
ครับ
ลองทำดูจะรู้เอง คือเอาสันหวีแนบกับส่วนที่สั้นแล้วหงายฟันหวีออกสามสิบองศา นี่แล้วก็หวีนี่เฉียงสี่สิบห้าองศาเฉียงกับหัวนี่
ครับ
ปัตเตอร์เลียนไถตามถ้าปัตเตอร์เลียนเลยหวีผมลาย
ครับ
ปัตเตอร์เลียนทับหวีผมด่าง
ครับ
แค่นั้นเอง ปัตเตอร์เลียนทับหวีนี่ด่างถ้าเลยหวีนี่ผมลายเลยไปจึกเลยนะ
ครับ
ลายแน่นอนอันนั้น
ได้แน่นอนใช่ไหมครับลายกลายเป็นทรงใหม่เลยทีนี้
อืม เป็นทรงใหม่เลยครับ
ต้องตัดทรงใหม่เลย
ครับอันนั้นคือข้อเคล็ดลับของช่างใหม่
ครับ
แต่ต้องดูว่าจับหวีหวีลงไม่ตัดหวีขึ้นตัดจับหวีหวีลงไม่ตัดหวีขึ้นถึงตัด
ครับ
สอนหมดทุกอย่างแล้วไม่รู้จะเอาอะไรไปสอนอีกแล้ว
ครับหมดไส้หมดพุงอาจารย์นะเนาะ
ถ้าอยากเป็นช่าง ถ้าอยากเป็นช่างตัดผมต้องทำแบบนี้ให้ได้
ต้องลอง
ถ้าทำมาไม่ลอง
ต้องลองเฮ็ด
ทำให้ได้
ต้องลองทำ
ต้องลองทำดูนะครับตอนนี้เสร็จแล้วครับนี่สรุปแล้วว่าเป็นรองทรงทีนี้พอเก็บเสร็จเดี๋ยวผมจะมาให้ดูอีกทีหนึ่งครับ
ครับ ครับผมครับ
ครับครับรองทรงมาตรฐานรองทรงกลางจากผมที่ไม่ตัดครับเสร็จเรียบร้อยแล้วดูนะครับ
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับ อ่าหมุนดูนะครับ
ดูนะครับหมุนดูหมุนหาแสงให้ดู
เนี่ยดูข้างนะครับผม
อันนี้ที่บอกว่ารองทรงกลางนั่นแหละครับ กึ่งกลางใบหูด้านหลังก็ทำแบบนี้โดยใช้ปัตเตอร์เลียนคว่ำลงคว่ำลงที่เห็นเมื่อกี้นี่นะครับ
ครับ สำหรับคนหัดใหม่ก็จะง่ายนะครับง่าย
อันนี้ทรง คนหัดใหม่ก็จะง่ายอันนี้
ใช้แบตเตอรี่
แต่งเสร็จก็ใช้ข้างบนก็เหมือนเดิมเหมือนเอาปัตเตอร์เลียนขูดๆอย่างนั้นแหละดูดูข้างหน้านะครับเนี่ย
ครับ ครับ
ตอนนี้ยังไม่โกนหนวดนะครับ
ครับยังไม่โกนหนวดนะครับนี่ให้ดูก่อนรีวิวให้ดูก่อนครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและนายแบบครับขอบคุณมากครับ
ครับ อ้าวเสร็จแล้วครับก็เสร็จแล้วครับครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ